สวัสดีค่ะ พามาชมบอนสีสวยๆ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นในส่วนของไซส์ตั้งแม่ที่เราได้ทำการเลี้ยงนอกตู้ แล้วก็จะอยู่ในส่วนของกระถางแปดนิ้ว คัดมาบางส่วนนะคะ เพื่อที่จะมาทำการแยกหนอ หรือว่าล้างหัวเพื่อที่จะนำไปผ่าแล้วก็ขยายพันธุ์ทำจำนวน ค่ะ การคัดเลือกในแต่ละรอบเราก็จะคัดเลือกมาในปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราผ่าทีหนึ่ง เราจะใช้เวลาผ่าตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ ระยะเวลาแต่ละรอบก็จะอยู่ถึง สามถึงห้า วันนะคะ ต่อรอบหนึ่ง การคัดไม้มาผ่านะคะ ปัจจัยหลักก็จะอยู่ในส่วนของอายุนะคะ เป็นปัจจัยหลักที่เรานำไม้ชนิดนั้นๆมาผ่า สอง ไม้ที่มีหน่อหรือว่าให้หน่อแล้วนะคะ นั่นบ่งบอกถึงว่าเขาพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วก็ทำจำนวนนะคะ แล้วก็สาม ไม้ที่เริ่มให้ดอกมาแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือพร้อมหัวของเขาค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าพร้อมที่จะนำไปผ่าชิ้นได้แล้ว นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของรอบ ดิวชุดนี้ เพราะว่าปกติแล้วสัปดาห์ที่แล้วเราก็ผ่าไปนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ น่าจะเกือบร้อยกระถางกันเลยทีเดียว รอบนี้ก็เช่นเคยนะคะ เราพามาดูไม้ พามาดูกระถางนี้นะคะ ในส่วนของกระถางนี้ จะมีชื่อว่าเจ้าหญิง ให้ดูนะคะ เส้นสายลายกระดูก โทนสีก็จะออกเป็นสีแดงๆนะคะ กระดูกเขาจะ เข้ม ออกประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของบอนสีเจ้าหญิง เป็นบอนฟอร์มเตี้ยนะคะ เป็นพุ่มใบดกใบหนา ก้านใบแข็งแรง เขาจะไม่สูงเก้งก้างนะคะ นี่ เขาก็จะอยู่นะคะ ประมาณนี้ ถือว่าเป็นไม้ฟอร์มสวย ต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าหญิงจ้ะ ส่วนโทนสีอื่นๆนะคะ อย่างที่บอกเราจะพยายามคัดเลือกไม้นะคะ ผ่าในแต่ละรอบก็ค่อนข้างที่จะหลากหลาย เพื่อ เราจะได้มีไม้นะคะ ออกมาเรื่อยๆ ต้นนี้จะเป็นในส่วนของสุนทรภู่นะคะ นี่ ให้ดูหน้าไม้กันก่อนนะคะ ให้หน่อมาแล้วเนาะ ก็แสดงว่าพร้อมที่จะขยายแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นสีแล้วก็ลวดลายของเขาสุนทรภู่นี่สีเขายังจะเข้มกว่านี้ได้อีกนะคะ ส่วนนะคะ เด็กๆกลุ่มนี้เนาะก็จะมีชื่อว่ากำแพงแสน กำแพงแสนสีเขาก็จะสด ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีจุด สีชมพูอ่อนๆกระจายเต็มใบนะคะ พื้นใบเขาก็จะออกเป็นสีชมพู มีจุดแซม นะคะ นี่ ลำต้นของเขาก็จะออกเป็นสีแดงอมน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ นี่เขาจะเรียกว่าสะพาน มีสะพานสีน้ำตาลเข้มพาดผ่าน ก็ถือว่าสวยมากๆนะคะ ตัวนี้จะมีชื่อว่ากำแพงแสน ในส่วนของต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นนาคราชเนาะ นี่ ให้ดูทรงใบนะคะ ใบของเขานะคะ ลักษณะก็จะเป็นเอกลักษณ์ นะคะ นี่เลยมีขอบเขียว จุด นะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะคะ ราคาไม่สูงมากเนาะ ก็เลยยังคงเป็นที่นิยมนะคะ ทำจำนวนได้เรื่อยๆสำหรับบอนสีชนิดนี้ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นจอมทัพ ก็นะคะยังคงมีจำหน่ายเรื่อยๆ แต่ว่า จำนวนนะคะ เราก็ผ่าค่อนข้างที่จะลดลงแล้วล่ะนะคะ เอาตามปริมาณความต้องการของท้องตลาดนะคะ ตัวไหนท้องตลาดเขามีความนิยมหรือว่านะคะจำหน่ายได้ราคาดีเราก็ผ่าค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย แต่จริงๆอย่างที่บอกเราพยายามผ่าไม้เพื่อให้เกิดความหลากหลายนะคะ ค่อนข้างที่จะผ่าในหลายๆชนิด มีติดสวนไว้นะคะ ไม่ให้ขาด ส่วนต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีปราดเนาะ สีเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ชื่อดีนะคะ อันนี้เราก็ยังคงคัดเลือกแล้วก็ตั้งแม่เพื่อที่จะทำจำนวนต่อ มุมนี้นะคะ ก็จะยังคงเป็นมุมไซส์ตั้งแม่ของเรา อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้ว สวยๆแบบนี้ ทั้งหมดอยู่ในนะคะ การเลี้ยงนอกตู้เนาะ เราเลี้ยงค่อนข้างที่จะให้ทนกับสภาวะทุก ภูมิอากาศนะคะ จะได้ดูว่าเขาแข็งแรงเติบโตได้ดีมากน้อยแค่ไหน คลิปนี้ก็พามาเที่ยวนะคะ ชม ไม้แม่พันธุ์ของเรา เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ มีความสุขสนุกกับสิ่งที่ทำ ในทุกๆวันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า